ຮອກแน่ฮอกฮอกฮอกอื้อหือ
Thank you thank you โอ้ย
ให้เศร้าให้เศร้า
คนใดที่แบบว่าเอ่อบ่ฮู้จักว่าสิไปหาหมอบ่อนใดเฮาแนะนำมาหาดอกเตอร์ลี่เนาะ
อ๋อ
เพราะว่าอยู่บ่อนนี้เฮาก็มีเอื้อยเพิ่นแปลภาษาให้พร้อมเพราะว่า
ขอบใจหลายๆเนาะ เจ้าขอบใจหลายๆเนาะ
คนลาวเฮาเองเนาะเฮามาแล้วเฮารู้สึกว่าเฮาเป็นแบบว่าคือมาแล้วรู้สึกแบบคือครอบครัวหั้นนะ
อ๋อ
กลับมาแล้ว
ไวเว้ย ไปแป๊บเดียวมาแล้ว
อ่า เอาซองมาให้
โอ้ ไปเอาซอง
ไป ไปจ่ายหนี้
สบายดี เอฟ ซี มื้อนี้เฮาสิพามาติดตามชีวิตประจำวันของ Ounnie Texas เนาะว่า Ounnie Texas แต่ละอาทิตย์นี่เราเฮ็ดหยังแด่นอกจากการเป็นถ่ายคลิป มื้อนี้ก็สิเป็นคลิปส่วนตัวได้จักหน่อยเนาะมื้อนี้ไอ้อุ่นเราก็มีความดีอกดีใจเนาะเพราะว่ามื้อนี้แม่บ้านเราพักพักเวียกเนาะพี่น้องเนาะพักเวียกด้วยความบังเอิญเนื่องจากว่าโรงงานอ่าปิดเพราะว่าเขาเจ้าขยายอันน่ะบ่อนจอดรถเนาะขยาย parking lot เฮาก็เลยฉวยโอกาสนัดด็อกเตอร์เพื่อสิไปหา dentist ไปหาหมอฟันเนาะพี่น้องเนาะหมอแข้วนี่
อ่า สบายดี เดี๋ยวนี้เรากำลังเดินทางไปหาหมอแข้วหมอฟันนั่นล่ะใกล้สิฮอดแล้ว เดี๋ยวนี้เราก็อยู่วัดทากา เมืองวัดทากาเนาะ
ใกล้ๆบ้านเนาะ
นั่นแหละ อ่า ฝนก็ตกริน อ่า ก็บ่เป็นหยังก็บ่หนาวหลาย
แม่นแล
อ่า พอสู้ได้
้ วมื้อนี้ก็ฉวยโอกาสเนาะมื้อพักก็หลายเราต้องใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เนาะมื้อพักเราก็ไปหลายบ่อนหลายที่ติดตามไปเด้อพี่น้องว่าเราสิไปไสแด่บ่อนแรกของเราก็คือมาหาหมอแข้วก่อนเนาะ
นัด
หมอ
ต้องได้นัดไว้เด้อหมอแข้วอยู่นี่บ่ฮู้ว่าอยู่
แม่นแล้วนัดเรานัดเพิ่นไว้แล้วเนาะประมาณเดือนหนึ่งเนาะนัดไว้ก่อนล่วงหน้าเพราะว่าอ่าอยู่บ้านนี่เนาะเราต้องอันน่ะได้โทรจองคิวนำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่ว่างเพิ่นก็ busy เนาะลูกค้าเพิ่นก็หลายแล้วก็ด็อกเตอร์นี้เพิ่นก็ใจดีใจดีเพิ่นเป็นคนเวียดนามด็อกเตอร์คนเวียดนามเพิ่นมีอันน่ะภรรยาหรือว่าเมียเพิ่นเนาะเป็นคนลาวก็ใจดีเนาะพี่น้องสุมาลีเองก็มาใช้บริการนำเพิ่นโอ้เป็นสิบปีแล้วตั้งแต่มาฮอดมาอยู่อเมริกาครั้งแรกก็มาหาเพิ่นนี่แหละเพราะว่าถูกใจนำแบบว่าเอ่อคนเอเชียนำกันเนาะแบบว่าเพิ่นบริการแบบคือคนใน family คือคนในครอบครัวหั้นนะเฮาก็เลยว่าโอ้บ่อยากเปลี่ยนหมอเนาะมีหยังเฮาก็มาหาเพิ่นรู้สึกว่าอุ่นใจคนเอเชียนำกันเองออฟฟิศเพิ่นนี่ก็อยู่บ่ไกลจากบ้านเนาะขี่รถมาก็ระหว่างสิบห้านาทีจากบ้าน มื้อนี้ก็ฝนตก อากาศก็เย็นๆแหน่จักหน่อย ฝนตกนี่ก็มีความลำบากหลายอันเนาะพี่น้อง ลำบากในการขับขี่ขึ้นรถลงรถก็ยาก
นี่กำลังเลี้ยวเข้าไป
นี่มาฮอดออฟฟิศเพิ่นแล้ว ออฟฟิศเพิ่นเปิดแปดโมงครึ่ง เราก็มีนัดนำเพิ่นเก้าโมงครึ่ง
อ่าจอดรถบัดนี้
นี่
ฮะจะพาลงไป เดี๋ยวนี้เราก็มาฮอดออฟฟิศเพิ่นแล้วเนาะทางในก็มองรอท่าส่ำนี้ล่ะ
สบายด
สบายดี
ี
สบายดี
สบายดีสบายดี
โอ
อ่าฮะ
้
โดนแล้วบ่ได้พ้อกัน
เจ้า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 อ่าฮะเจ้าโอเคบ่
โอเค อันนี้แม่นบัตรอ่า
โอเคเจ้า บัตรประกันภัยเนาะเจ้าขอบใจหลาย
แม่นแม่น มาเช้าโพดบ่นี่
โอ้บ่บ่เศร้ามีคนก่อนแหละน้องอ่าฮะเพิ่นยังอยู่ในเออเพิ่นมาแต่เนาะ
โอ้ แม่นแม่น
อืม ออฟฟิศเพิ่นก็ remodel ใหม่เบิดสามและเอ่ออย่างน้อยก็สามสี่ปีแล้วบ่ได้มา
โอเคแม่นแม่น
อืม
อ้ายโอเคบ่โอเค
สบายดีเออเออ
สบายดีสบายดีอ่ะฮะถามข้าวหนึ่งเนาะ
เออ โอเค
เจ้าเจ้า
เจ้าอ่าฮะ
อ่า
โอเคขอบใจหลาย
อืมขอบใจ
โอเคโอเคเข้ามาเลยเนาะเข้ามาเลย ไอ้ขอให้เศร้าไปเลยมีแต่สิ่งดีๆเขาขึ้นมาได้อน้องเด้อให้เจ้ารวยสุขทั้งสุข้ภาพรวยทั้งทรัพย์สินเงินทองรวยทั้งหมดทุกอย่างขอให้
สา ธุยังว่าโอ ย สา ธุ โอ้ย
ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อน้องเด้อโอ้ยเอื้อยได้ยินเสียงเจ้าเอื้อยดีใจขนาดเลย
สาธุขอบใจขอบใจ โอ
ฮอกแน่ฮอกฮ้อกฮอกอื้อหื
thank you thank you โอ้ย
อ ให้เศร้าให้เศร้า
อ่าฮะ
อ้ายเพิ่นลงให้ฟังว่าสิไปยามแม่อยู่เมืองลาว
แม่นแม่น แม่นแม่น
Yeah, have a good trip เด้อ
โอ้ย thank you
I miss you สองสามปีน้องให้เจ้าเศร้าให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความสุข
โอ้ ยแม่นแม่น โอเค ผู้เว้าก็คือกัน
อ่าฮะสาธุสาธุอ๋อเจ้าเจ้าเจ้าโอ้ดีใจดีใจ
ผู้เว้าก็คือกันสุขภาพแข็งแรง แต่เพิ่นว่า
อือฮึ
มีเงินล้านเงินแสนก็บ่มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรง
บ่บ่ แม่ เจ้าแม่นน้องแม่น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 อันอันมีพี่น้องคนลาวเพิ่นสิเมือเมืองลาวเพิ่นถามเอื้อยอันสิริพรอยากได้หยังอยากได้แต่ความสุขมาฝาก แม่นแม่นอันคันเรามีความสุขสุขภาพร่างกายดีเราก็ดีใจเนาะน้องเนาะอะฮะ
แม่นแม่น
แม่น
สมมุติ
โอ้ยเอื้อยดีใจเอื้อยเห็นเอื้อยดีใจ
เด้อ
โอเค
มาฮ้าน
จะมักสี purple บ่มักสี purple บ่หรือสีใดก็ได้
โอเค สีใดก็ได้
อ่าฮะโอเค
มาฮ้านเพิ่นนี่เพิ่นต้องมีของแถมนะหลังจากหลังจากกันนา
<laughs>
พบหมอแล้วล่ะ
แม่นแล้วมีของแถมพร้อม พี่น้องคนใดที่ย้ายมาจากต่างรัฐและต้องการหาหมอแข้วที่แบบว่า
เจ้า
คนใดที่แบบว่าบ่มั่นใจที่บ่ได้ภาษาอังกฤษหรือว่าคนใดที่แบบว่าเอ่อบ่รู้จักว่าสิไปหาหมอบ่อนใดเราแนะนำมาหาดอกเตอร์ลีเนาะเพราะว่าอยู่บ่อนนี้เราก็มีเอื้อยเพิ่นแปลภาษาให้พร้อมเพราะว่า
อ๋อ ขอบใจหลายๆน้อง เจ้าขอบใจหลายๆน้อง
คนลาวเราเองเนาะเรามาแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นแบบว่าคือมาแล้วรู้สึกแบบคือครอบครัวหั้นนะ
อ๋อขอบใจ
เราเราบ่เราบ่รู้สึกแบบว่ามาแล้วรู้สึกแบบว่าคือ
น้องขอบใจ อะฮะ
คือด็อกเตอร์กับคนไข้แบบ
เจ้าเจ้าเจ้า
ย่างเข้ามาแล้วมันรู้สึกแบบว่ามาหาเอื้อยหาน้องแบบ
เจ้าขอบใจน้องขอบใจเจ้าเจ้าขอบใจหลายๆน้องคันน้องรู้สึกจั่งซั้น
คือครอบครัวแบบลมภาษาเดียวกัน อือ แม่นแม่น
เอื้อยดีใจ
อืม
ที่เจ้ามามาบ่ได้เห็นกันโดน
มา มานี่มานี่ตั้งแต่ตกมาฮอดอเมริกาครั้งแรกก็มานี่เลย
อ๋อเจ้าเจ้าขอบใจหลายๆน้องที่ยังมา
เออ แม่นแม่น
support
อ่า
อ่ายังมา support พวกเอื้อยขอบใจหลายๆอะฮะอยู่ดีมีแรง
มาเด้อคน คนใกล้คนไกลมาเด้อ
ไผอยู่ใกล้อยู่ไกลผู้ใดได้มาอยู่เท็กซัสฟอร์ตเวิร์ธต้องการแบบว่าซอกหาหมอแข้วแนะนำหามาหม้องนี้เด้อเพราะว่าเรามานี่เรารู้สึกว่าเรามาหาครอบครัวเราเองอะเว้าภาษาเดียวกันเราก็อบอุ่นใจเนาะ
มาอืม
เจ้าเจ้าก็
คือสิว่าเรามาจากเมืองลาวมาอยู่นี่เราบ่รู้เราสิไปหาผู้ใดแบบว่าบ่ได้ภาษาแบบซี้นะ
เจ้าเจ้าเจ้า
มานี่เรายังเว้าภาษาเราเอง
ขอบใจหลายๆน้องน้อง
ห้าน
แม่น
ที่ข่าวให้
ห้านเพิ่นห้านอันอ่าติดตั้งมานี่ได้จักปีเลยห้าน
เซาสองเซาสองปีละอะฮะอะฮะ
อื ม
เซาสองปีอะฮะพี่น้องคนลาวเราเพิ่นก็มาหลายมีเพิ่นบ่ได้ถิ้มบ่ได้ปะก็ขอ
ก็สองปี แม่นแม่น แม่นเพราะว่าบางคนมาแล้วบ่รู้สิไปไสจั่งซี้นะ
ขอบใจ อะฮะ ขอบเพิ่น เจ้าเจ้าเจ้าอะฮะเจ้าขอบใจหลายน้อง
แม่น อือฮึเจ้า
<laughs> อยู่ดีมีแรงเด้อ
อา โชคดีโชคดี
good have a good trip เด้อน้องเด้อเจ้าเจ้าเจ้า
โดย
อ่าเข้าใจโอเค
โอเคเข้าใจหลายอ้ายเราสิเจอกันโอเคบ๊ายบาย
อืม บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อะฮะ มื้อนี้ stand in ให้นางออบรี
โอ้
stand in ให้เพิ่นลูกชายเพิ่นไป soccer game หั้นนะเลยมา stand in ให้เพิ่นเจ้า
อ๋อ อืม
ขอบใจหลายๆน้อง
ใจ
อ่า
You look good look good take care เด้อน้อง
ขอบใจ
<laughs>
เด้อ
เอื้อยคือกัน
เจ้าเจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบายปิดก่อนอ่ะ
อ่าออกจากนี่เราสิไปแบงก์
เอาไว้แบ่ง
แม่นแล้วอ่าไปไปแบงก์
อ่าเฮาสินะเอาไว้เท่านี้ซะก่อน
โอเคอ่านำไอ้อุ่นไปแบงก์เนาะเราสิพาไปเบิ่งว่าแบงก์อยู่นี่เป็นแนวใดไปไป
อ่าโอเคไป
หลังจากเราไปหาหมอแล้วเวียกต่อไปก็คือพาอ้ายอุ่นมาธนาคารพี่น้อง เราสิพามาเบิ่งหน้าตาของธนาคารอยู่นี่เนาะมันสิเป็นแนวใด มันสิใหญ่คืออยู่เมืองลาวเมืองไทยบ่เนาะธนาคารไอ้อุ่นนี่เนาะธนาคารอุ่นนี้ว่ะ
สาขา สาขาน้อยๆ
อันนี้มันเป็นสาขาของมันเนาะอยู่ใกล้บ้านเนาะมีทุกแจเด้อธนาคารอุ่นนี้นี่เอ้ยนี่ นี่ ธนาคารไอ้อุ่นได้นี่
<laughs> บ่เป็นเจ้าของเดะ <laughs> มา มารับใช้บริการ
ธนาคารอุ่นนี้
<laughs> เขา โอ้ ก็รวยแล้วคันได้เป็นธนาคารของเรานี่
ของเฮาตัว
อ้าว ไป
ธนาคารเฮาเองเนาะเฮาอยากมายามใดเฮาก็มาเนาะ
แม่นแล้ว
โอ้ย ฝนตกเด้ฝนตกก็ฝนตกแรงตอนนี้เฮาก็สิบอกไอ้อุ่นว่าแล่นยอดๆเข้าไปในธนาคารเนาะไปทำธุระเล็กน้อยเคี่ยวไปเคี่ยวมาเด้ออย่าไปล้มสาวหั่นเด้อ
อ่า เรามีนะ มีผู้สาว อาจจะพ้อสองสาวอยู่ในนั้น
โอ้เอ่อมารินดากับอันน่ะซันนี่
ซันนี่ แม่นแล้ว แม่นแล้ว
เดี๋ยวเฮาสิเข้าไป โอ้มื้อนี้กุดจีนเด้เนาะ
แม่นแม่น
เออเพราะว่ามารินดาเราซอดจีนเด้
อ้าย เออ สินั่งอยู่ในท่าบ่ ก็สิไปนำ
มันฝนตกมันน่ะขี้คร้านแล่นออกแล่นเข้า
โอเค เดี๋ยว มาซั้น
Say hi to her okay
โอเค เดี๋ยวมา
บอกเรา Happy New Year เด้อเด้อ
โอเค
ตอนนี้เฮาก็ท่าไอ้อุ่นอยู่ในรถเนาะให้เราแล่นไปเฮ็ดเวียกนิดหน่อย
กลับมาแล้ว
ไวเว้ย ไปแป๊บเดียวมาแล้ว
อ่า เอาซองมาให้
โอ้ ไปเอาซอง
ไป ไปจ่ายหนี้
ไปจ่ายหนี้เนาะ
แม่นแล้ว
อ่าไป เดี๋ยวสิพาไปใช้หนี้
<laughs> ต่อไปเราสิพาไปอีก อ่า
พาไปอีกบ่อนหนึ่งเนาะ
อีกบ่อนหนึ่ง
ไปใช้หนี้บัดนี้
ไปใช้หนี้ Walmart
อ่าเฮาสิพาไป Walmart เนาะ สิพาไปเบิ่งว่าคนอยู่อเมริกาเขาเจ้าฝากเงินไปเมืองลาวแนวใดเนาะ
โอเค โอเค เอาไป
Alright นำนำไอ้อุ่นไปใช้หนี้
ไป <laughs> อ่า ลูกที่ดีจั่งซี้ล่ะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ยจั่งซี้แหละเนาะมื้อพักก็บ่ได้อยู่ได้เซาเนาะเอ้ยเฮามาแบงก์เนาะเฮาก็มาอันน่ะสิว่าแนวใดวะ <laughs> เฮามาเอาเงินเนาะพี่น้องเนาะเฮามาเอาเงินเพื่อเฮาสิฝากไว้ให้ทางบ้านเนาะเอ้ยสุมาลีนี่ก็ภาระหลายได้พี่น้องเห็นว่าอยู่จั่งซี้เฮ็ดเวียกหนักญ้อนหยังญ้อนว่าเฮาก็ยังมีภาระที่ต้องเบิ่งแยงเนาะเฮายังมีพ่อมีแม่เนาะพ่อแม่ก็เฒ่าแล้วพ่อแม่ก็เฮ็ดลาเฮ็ดการบ่ได้แล้วเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะสิ่งใดที่เพิ่นสิมีความสุขเฮาก็เฮ็ดเนาะเล็กๆน้อยๆเนาะเฮาก็เพราะว่าพ่อก็บ่สบายพ่อก็เป็นโรคหัวใจอ่าห้าปีหลังเนาะพ่อก็ได้ผ่าตัด ใส่บอลลูนหัวใจ โอ้ เพิ่นก็ได้ไปผ่าตัดอยู่ขอนแก่นพู้นเด้พี่น้อง เพราะว่าได้อันน่ะโทรเอิ้นเอารถ รถอันน่ะ ambulance จากอันน่ะขอนแก่นเนาะมาเอาอยู่เวียงจันทน์
อยู่ใกล้บ้านไผเนาะ เอฟ ซี ของเรา
เออ อยู่ขอนแก่นก็ใกล้บ้าน เอฟ ซี เนาะ ใกล้บ้านเอื้อยเราเองเนาะ อ้าย อุ่นจื่อชื่อเอื้อยเราได้บ่
น้องพิง
เอ่อ เอื้อย
น้อง
เอื้อยพิงเนาะ กนกพร
น้องกระพรนั่นแหล้ว
อ่า คิดฮอดอยู่เด้อ อยู่ขอนแก่นน่ะ ถ้ามีโอกาสสิไปยามเด้อ คันมีโอกาส ตอนนั้นพ่อก็ไปผ่าตัดอยู่ขอนแก่นเนาะ ไปอยู่พู้นเป็นเดือนเนาะ แล้วก็เที่ยวไปเที่ยวมา ตอนนั้นห้าปีหลังยังสบายเลยพี่น้อง ห้าปีหลังนั้นมีรถเมล์เด้ ขอนแก่นเวียงจันทน์เนาะ นั่งรถเมล์สบาย แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีแล้ว เขาเจ้าอันน่ะตัดออกเนาะ คือสิแม่นมันมีความยุ่งยากเนื่องจากว่าน่ะน้ำมันก็แพงแด่ เขาเจ้าก็เลยตัดสายอันน่ะขอนแก่นเวียงจันทน์ออก เหลือแต่อุดรเวียงจันทน์เนาะ ถ้าหากว่าผู้ใดอันน่ะสิไปขอนแก่นก็ต้องขึ้นรถจากอยู่เวียงจันทน์ตลาดเช้า ไปลงทูอยู่อุดร แล้วก็ต่อรถจากอุดรไปขอนแก่น แต่ว่าคนลาวบางคนผู้ที่มีเงื่อนไขดีเนาะ เขาเจ้าก็เอารถส่วนตัวไปเลย ก็มีหลายคน คนลาวอยู่เวียงจันทน์หลายคน คนที่มีฐานะแบบว่าค่อนข้างดีเนาะ เขาเจ้าก็ไปหาหมออยู่ขอนแก่น โรงพยาบาลขอนแก่น โอ้ ด็อกเตอร์เก่งหลายแล้วก็ดีหลายเนาะ บริการดี ตอนนี้เราก็สิมาตลาด เพื่อเราสิมาอันน่ะส่งเงินเมือให้ทางบ้าน เมือให้ค่ายาเนาะ นี่สิพามาเบิ่งนี่ฮอดตลาดแล้ว เราสิมาฝากเงินเข้าห้องฝาก MoneyGram แปดตัวเลข อ่า สบาย เพียงแต่เท่าใดสิบนาทีก็ฮอดบ้านแล้วเนาะ ไวเนาะฝากเงินนี่เนาะ ตอนฝากนี่คือว่าไวไวเนาะ บัดตอนเก็บเงินคือว่าช้าช้าเนาะ ผู้ใดมาอยู่ต่างประเทศก็มีเงื่อนไขดีแนวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ถึงสิทุกข์สิยากมันก็พอได้ฝากเมือซอยทางบ้านเนาะ เพราะว่าเงินเขาก็คือว่ามีราคาหั้นนะ มันก็ดีไปแนวหนึ่ง แต่ว่าคนมาอยู่นี่ก็บ่ถึงว่าสิร่ำสิรวยดอก หาเช้ากินค่ำนั่นแหละ แต่ว่าคันเรารู้จักประหยัด พอเพียง เราก็พอมีอยู่มีกินเนาะ พอมีฝากช่วยเหลือทางบ้าน เดี๋ยวเราสิพาเข้าไปเบิ่งทางใน
ตอนนี้หากมาเรียนแถว เรียนแถวฝากเงินอยู่ Walmart
อยู่บ้านนี่มีมีข้อดีอยู่บ่อนใดรู้บ่ ซื้อเครื่องไปแล้วบ่มักเอามาส่งคืนได้
นี่มองส่งคืน
แม่
มองกันนะห้องจ้อง customer service
ฮะ ບ່ອນບໍລິການ
อันนั้นมองเนี่ยนะจ่ายเงิน จ่ายเอาเองนะหั่น
ທິດນີ້ ທິດນີ້ຕະຫຼາດເປັນກາຍເປັນສີຊົມພູ ເພາະວ່າມັນຊິຮອດວັນວາເລັນທາຍ
โอ้
ເຫັນບໍ່ ທຸກຢ່າງເປັນສີຊົມພູ
แม่นแม่นแม่น
ວັນວາເລັນທາຍ ป๋าຊິຊື້ຫຍັງໃຫ້ປ້າ
ป๋าป๋า <laughs> กันตุ๊กตาแถวนั้นเลือกเอาโลด
ຕຸກກະຕາຫວາ
อืม
ໂອ້ຍ ແພງຢູ່
แม่นแม่นเอารอรอท่าเบิ่งมันจะได้จ่ายเงินไปได้
Eight one seven.
กวดเอ่อกวดให้มันถูกสมถูกคนเด้อ กำลังกวดว่าเธอ
Correct.
ถูกแล้ว
Gonna ask you a few questions and our signature.
อ่าเซ็นไป เอาแล้วพี่น้องปองปายทุกคน
นี
หากสำเร็จ่ อ่าภารกิจของอ่าสำหรับมื้อนี้เนาะ
ແມ່ນແລ້ວ ພາລະກິດເຮົາມື້ນີ້ກໍສຳເລັດແລ້ວ ເຮີ້ຍ ເນາະ ພີ່ນ້ອງເນາະ ມື້ນີ້ມື້ພັກກໍບໍ່ໄດ້ພັກເນາະ ເຮົາກໍມາເຮັດ ເຮັດວຽກສ່ວນຕົວ ທຳທຸລະສ່ວນຕົວ ຖືວ່າພາລະກິດສຳເລັດຮຽບຮ້ອຍ ຜູ້ໃດມັກຄລິບນີ້ຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊໄດ້ເດີ້
โอเค
ໂອເຄ ໂຊກດີປີໃໝ່ເດີ້ Happy uh, Chinese Days.
Chinese New Year's.
ໂອ້ ແມ່ນເນາະ ບໍ່ແມ່ນ Chinese Days Chinese New Year ອຸ້ຍ
เอ อ โอเค
ຢາກລອງໃຫ້ອຸ່ນເບິ່ງຊື່ໆວ່າລາວຈື່ໄດ້ບໍ່
โอเค เอาเท่านี้แหละพี่น้องบายบ๊ายบาย
<laughs> ບາຍ ບາຍ ເອົາໄໝ.